ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามมิตรภาพ
ยังยัง ยัง
ถ่ายทอดสดอยู่
พี่ยัง ยังไม่ช่วยกูอีก ไม่ไหวแล้วจับมือเดียวอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถือไว้ถือไว้
เออ นี่
นู้นเอาไปไว้นู้นจะได้ใส่เบียร์
อันนี้ไม่มีปลาร้า ถาดเนี่ยไม่มีปลาร้า
พูดอะไรพี่อัน เออ ไม่ได้เอามา ไม่เอามา ใครเอาหอยมาเนี่ย
พี่แปะ
ไม่จะไปวางนู้นไงใกล้ๆเบียร์ไงจะใส่เบียร์ไอ้ชุดนั้นนี่ครับพ่อ
โฆษณาด้วยนะ พรุ่งนี้เปิดร้านแล้วนะ
อ้าวโฆษณาด้วยนี่ ครับวันนี้พี่โจก็มานะครับ นี่
โตเจียวจ่าย
<laughs> ของแท้ของแท้ต้องเจียใจ นี่ โอ้ยกินหอยใหญ่ด้วยเนี่ย
เขาจะใส่ส้มตำเขารีบซัดเลยอ่ะ
นี่หอยแครงครับ วันนี้เรา
ตัวโคตรใหญ่เลย
เตรียมพร้อมมาตำตรงตรงส้มตำกันที่สนามด้วย นี่ครับสนามอยู่ข้างหลังนู้นนะ นี่ เรามานะเกะอ๋อนี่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 กุ้ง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 พี่พี่พี่ทนายมาด้วย วันนี้มาจัด วันนี้ต้องลอง
ต้องมาแล้ว
เอ๊
ตั้งลำแล้วอะ
นี่
กลับไปโดนพี่วัดด่าไหม
เอาเอาลากแข่งมาเปล่า
เอามา เตรียมของ
โอ้โห
ของ
มี
พร้อมเหล็กลากก็เอามา
มีหน่วยสนับสนุนเพียบโอ้โห
เดี๋ยวเจอตาป้อมอยู่บ้านนั้นน่ะ
นี่ครับ
เหล็กลากก็เอามาพร้อม
เจ้าภาพมารอต้อนรับเรียบร้อยนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอีกใช่ไหม เดี๋ยวมาอีกใช่ไหมอ่าไอ้โถไอ้มันมันขำๆเออ
ช่างป้อมมามาวางกติกากันดีกว่าเราสองคนน่ะ
นี่ นาเกะ มิตรภาพออฟโรดนะครับนี่กับ
ว่าใครจะใช้ดิ้นมากกว่ากัน
พี่ พี่อะไรนะพี่พี่ชะลอเอพี่ชะลอมิตรภาพออฟโรด
รอร้อย
อ่าชะลอร้อยหก
เล่น
นี่ครับพี่ชะลอดีคันนี้นะครับโอ้สวยสวยสวย กระบงเสบียงเพียบ อ่ะยังไง
มาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวผม ดูพาดูบรรยากาศยังไง คอมเมนต์มานี่ขออภัยนะครับพี่ไม่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ตอบนะเอาให้ดูบรรยากาศก่อนครับ วันนี้เรามา meeting กัน หาหาคำขับก่อน นี่ครับ สนาม ที่สองที่มิตรภาพออฟโรดแข่งยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะ test เดี๋ยวเราจะ test รอกัน เติมเติมสบงเสบียงก่อนเติมพลังกันก่อน โอ้แดดร้อนเหลือเกิน ตอนนี้ อีก สองโมงสองโมงสี่สิบ คิดถึงนะ <laughs> เออ เออใช่ใช่ โอ้โหร้อนเหลือเกิน สองโมงกว่า พี่อู๊ดก็มานะครับ พี่อู๊ดสวัสดีนะครับนี่เด้ เอาเอายังเอาเอาสักเรื่องนี้ คำคำ เอ้ย ไอ้นี่สิสักป๋องสองป๋องเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น อ่าเดี๋ยวรอรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักกึ๊บ อ่าวันนี้ วันนี้เรานี่ครับมีแม่ค้าส้มตำมา ตำเองเลย นี่จะเปิดแล้วใช่ไหมเปิดเมื่อไหร่ อ่าไม่ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้
ไม่หลังจาก จัดตั้งรัฐบาลได้
ตรงข้าม ฮะ <laughs> ตรง ตรงข้ามอู่พี่อุ๊ด เอา ไอ
ข้างๆอู
เอาเอาเอาตรงไหนเนี่ยตรงข้างหน้าเลยเหรอตามข้างหน้าเลยเหรอ อ่านี่เลย
ทีหลังมาเดี๋ยวทีหลังนัดใหม่นะไม่รู้มา
การร้อนกว่านี้เนี่ย
ไม่มีใครเชิญเลย
ฮะ ใช่ไหม
ตรงหน้าด้านโทรมาหาพี่ได้ข่าวแว่วๆว่า
เออ สี่สิบเอ็ดตาย สามแปดนี่ก็จะแย่อยู่แล้วจะละลายอยู่แล้ว อร่อยอร่อยพี่อร่อยเมื่อกี้ลองกิน ตำตำใส่ปลาร้าอร่อย
ไม่ใส่ไม่ใส่ปลาร้านะคะ
นี่ไหมอ่ะอันนี้เหรอ
มันหมดแล้ว
อะไรอ
คนเดียวเลยค่ะเขาบอกว่าชิม
นี่นะหมดเลย
เต็มถาดค่ะเขาบอกว่าชิม
เออใช่ เหลือแต่หอยนะเนี่ยหอยใหญ่มาก หอยแครง นั่น นี่นี่อาจังป้อมเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไง
ได้ครับ
ใช้ได้
ตั้งป้อมนี่เขากินหลายงานนะ
เออโอ
อร่อยอร่อย้ผ่านแล้ว
เออนี่เห็นไหม
ผ่านไฟแดง
นู่น
เดี๋ยวรอ
ไอ
รอชิมกันตรงสี่แยกไฟแดง
สับ ส้มตำคำหนึ่ง
พุทธชัยโยครับ
เอ่อไอไอกุ้งกุ้งตัวเริ่มเลยเนี่ยกุ้งแห้งตัวเริ่มเลยโอเค โอ้โหร้อนเหลือเกิน ครับ
ไอ้ล่ะพ่อมันป่องลูกมันป่องนะ
<laughs> สบงเสบียงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่รถพินนะ พี่อู๊ด พี่ พี่ออฟมิตรภาพออฟโรดพี่นาเกะ ทางนู้นก็เป็น นี่ ช่างปอมอยู่นี่
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวลุงเอาให้
ปอมอยู่นี่
ใครเนี่ย
พี่ทอน
เอาเบียร์ไหมลูก เอาเบียร์ไหม
พี่อู๊ด อยู่โน่น คันนี้ รถ พี่ทนายแปะนะครับ ทนายแปะนี่มาตั้งแต่วัน วันที่แข่งที่สนาม เอ่อ สนามนี้นะครับดูนะครับ เนี่ยครับ ลงนะครับรุ่นไลท์คอ เบอร์ยี่สิบเจ็ด พอจะลง วินดันพังซะงั้น เออ วินดันพังซะงั้นตอนนี้ทำมาเรียบร้อย มา เดี๋ยวได้ลุยกันแน่ครับ อุ้ยร้อนเดี๋ยวขอเข้าแดดก่อน นี่นี่ หม้อน้ำพี่อุ๊ด ทำมาใหม่เลยนะครับนี่ ย้ายอยู่ด้านหลังนะครับ แบตอยู่นี่ เดี๋ยวให้พี่อุ๊ดมา คุยเองแล้วกัน นี่ครับ ย้ายไป หม้อน้ำตรงนี้ก็เป็นอินเตอร์ ครับ นี่ครับ ดูหอยซะก่อนหอยวาวเชียวนี่ เอครับ ตรงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศก่อน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวลงแน่ครับเดี๋ยวได้ลงแน่ อ้าวพี่ เดี๋ยวพี่มิตรภาพมาอีกคนพี่ชื่ออะไร แป๊บนึงนะ โอ้พี่ พี่สวัสดีครับพี่ โอ้ย สุดยอด มาพี่เอา มาต้อนรับแล้วครับเออ เออ มันแน่มันแน่งานนี้มันแน่
ผมยังบอกว่ามาเจอพวกยินดีมิตรภาพด้วยเจอไอ้ไอ้ มาใส่ในพางมา วันนั้นก็ล้อผมไม่ระเบิดนะผมตามกันไปแล้ว ล้อระเบิดอยู่
สักพักนึงนะพี่ ใช่โอ้โหร้อนเหลือเกิน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสไตล์หินออนแอร์ครับ เดี๋ยวลงสนามเมื่อไหร่ยังไง เดี๋ยวถ้าถ่ายทอดสดได้ก็จะถ่ายเป็นช่วงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามา ชมนะครับ